ใช้งานไลน์แล้วช้าอืด ไม่ว่าจะใช้ถ่ายรูป โหลดรูป อัพรูป หรือว่าจะใช้โทรออก วิธีแก้ก็ง่ายๆ ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่านะครับ การตั้งค่านะครับ เราจะไม่เข้าไปล้างในแอป LINE นะครับ ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่าของเครื่องนะครับ ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหาคำว่าแอปนะครับ นี่นะครับ พอเพื่อนเจอคำว่าแอปนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับ เป็นแอป LINE นะครับ นี่นะครับ พอเพื่อนเจอแอป LINE เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ แตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนหาคำว่านะครับ ที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ไฟล์ cache เนี่ยมันมี 171 MB เลยนะครับ ก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่คำว่าลบ cache นะครับ วิธีนี้นะครับ ผมลองใช้กับตัวเองมาแล้วนะครับ เวลาผมจะถ่ายรูปแล้วมือถือของผมเนี่ยมันกดถ่ายได้ช้ามากเลยนะครับ ผมลองทำวิธีนี้แล้วใช้กับตัวเองเนี่ยได้ผลดีมากเลยนะครับ ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ พอเพื่อนกดที่คำว่าลบ cache เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไฟล์ cache ของเพื่อนเนี่ยก็จะเหลือ0นะครับ เรียบร้อยนะครับ เท่านี้นะครับ ไลน์ของเพื่อนนะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้ลื่นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ฟังก์ชันไหนของ LINE นะครับ ท่านเพื่อนลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ